สวัสดีทักทายนะจ๊ะสวัสดีทักทายนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปด้วยพี่น้องหมอกลงหนาเยอะมากเลย นี่เห็นไหม สวยไหมคะเพื่อนๆเนี่ยในสายหมอกพี่น้อง สวยมากมายนะคะสวยมากมายเลยอ่ะ โอ้ยสวยมากมายพี่น้อง สุดยอดนะคะสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ยชอบชอบนะคะพี่น้อง นี่เขาเรียกว่าชอบบรรยากาศนะพี่น้อง สวยมากค่ะพี่น้องหมอกลงหนามากเลยอะ หมอกลงหนาเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง ว้าวนะคะพี่น้อง หมอกลงหนาเยอะมากเลยอะ โอ้ยหมอกสวยหมอกสวยพี่น้อง นะฮะสวยงามมากมายพี่น้อง ถ้าจะเป็นทะเลหมอกเลยเนี่ยมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นทุ่งนาเลยนะคะพี่น้อง มองไม่เห็นเลยนะคะมองไม่เห็นเลย สุดยอดเลยนะคะพี่น้องสุดยอดเลยนะคะ ลายวันนี้มาทุ่งนานะพี่น้องนะ ก็นานๆหมอกจะลงทีค่ะพี่น้องนะ หมอกจะลงมาเรียกว่าลงไม่ค่อยเยอะอ่ะปกตินะคะวันนี้จะลงหนามากค่ะพี่น้อง วันนี้หมอกจะลงหนามากเลยนะคะ ป้าโมกให้ดูนะคะให้ดูทิศใต้นะคะพี่น้อง อันนี้เป็นทิศใต้นะคะ ลงหนาเยอะมากเลยอ่ะ หนาเยอะเลย สวยพี่น้องสวยมากเลยอ่ะสวยๆนะคะสวยๆ โอ้ยสวยมากเลยพี่น้องสวยมากเลยนะคะ ว้าว สวยพี่น้องสวยมากเลย โอ้ยมาแล้วมาแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วค่ะพี่น้องนะ มาถึงตอข้าวอยู่แล้วพี่น้องตอข้าวนะจ๊ะ โอ้ยสวยสวยนะพี่น้องเห็นไหมตรงนี้หนาเยอะมากเลยพี่น้อง ลงเยอะมากเลยอะว้าว โอ้ยสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่น้อง สวยพี่น้องสวยมากเลยอะ หมอกลงหนาเยอะมากค่ะพี่น้อง นะ หนาเยอะมากเลยอะ สวยอะสวยนะคะพี่น้อง โอ้ยสวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆเด้อสวัสดีค่ะ ใครมาดูย้อนหลังก็ทักทายป้าโมกได้นะจ๊ะทักทายได้เนอะคอมเมนต์ได้นะคะว่า สวยไหมสวยไหมคะพี่น้อง สวยใช่ไหม <laughs> โอ้ยสวยค่ะพี่น้องสวยนะคะ เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวป้าโมกจะทำคลิปลงด้วยนะพี่น้อง สวยนะคะพี่น้อง สวยมากมายเลยพี่น้องคือตอข้าวนะคะพี่น้อง ไม่รู้เขาจะลงกระเทียมอะไรหรือเปล่านะคะพี่น้องดูอีกทีหนึ่งถ้าว่าเขาจะลงอะไรไหมคะพี่น้องนะ เดี๋ยวก็จะรู้เดี๋ยวป้าโมก็จะไลฟ์ไปอีกสักสองสามนาทีนะพี่น้องเดี๋ยวจะได้ทำคลิปให้พี่น้องดูด้วยเนาะ ทำคลิปอยู่นะพี่น้องบอกลงเห็นไหม สัมผัสได้เลยสัมผัสได้เลย สัมผัสได้เลยค่ะพี่น้องหมอกลงหนามากเลยอะ หมอกลงหนามากเลย นี่ดูหลังบ้านนะ นะ หมอกลงเยอะมากพี่น้องวันนี้หมอกหนามากนะคะพี่น้อง หมอกหนามากเลยอะแล้วก็สวยมากพี่น้อง เห็นไหม สวยมากเลยสวยมากเลย หมอกหนาเยอะมากพี่น้องสวยมากเลยสวยงามมากมายเลยนะคะ ว้าวสวยงามสวยงามค่ะ อืมเห็นไหมหมอกหนาเยอะมากพี่น้อง หมอกหนามากค่ะพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด เห็นไหมคะสุดยอดมากมายเลยเห็นไหมน้อง สวยงามค่ะสวยงามนะคะสวยงามมากมายเลย หมอกหนามากพี่น้อง หมอกหนามากเลยหมอกหนามากนะคะ ตรวจอะไรยังเดียวเนี่ย ตรวจอะไรยัง
ตรวจพอมอกนะกะ
<laughs> ตรวจสมอง
ว่าวันนี้มีกี่องศา
วันนี้สิบสามองศานะแต่แต่เจ้าเนาะตอนตีสี่นี่ ตีสี่นี่สิบสามองศาพ่อในโทรศัพท์ให้กับตัว
ก็นั่งโทรศัพท์ที่บ้านนะทุกวันเช็คตลอดหรอ
อืมแต่เจ้านี่แต่เจ้านี่ตีสี่ปลายสิบสามองศาอยู่แต่พอดีหมอกลงนี่มันอาจจะลดลงไงมันหนาวไง
แต่ว่าสิบเอ็ดนะเนาะ
เออมันเย็นมันเย็น สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะให้ดูบรรยากาศพี่น้อง ว้าวสวยงามพี่น้องสวยงามนะคะ สวยงามมากมายนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็จะ ก็คิดว่าจะได้สิบนาทีพี่น้อง โอเคกันนะคะโอเคสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ